มาติดตาม COVID Free Setting อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยน้องไบรท์เมื่อวานนี้ในส่วนของอธิบดีกรมอนามัยใช่ไหม
ค่ะ
ท่านอธิบายแล้วก็แจกแจงรายละเอียดที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับ COVID Free Setting โดยระบุยังไงน้องไบรท์
คือมันจะมีสามส่วนนะคุณผู้ชมด้านสิ่งแวดล้อมด้านพนักงานแล้วก็ด้านลูกค้าสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันค่ะร้านก็ต้องทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงทำความสะอาดระบบปรับอากาศทุกสามเดือนเข้มงวดเรื่องของมาตรการห้ามรวมตัวกันในจุดใดจุดหนึ่งอันนี้เรื่องด้านสิ่งแวดล้อม
คือห้ามพนักงานไปรวมตัวกันกินข้าว
ใช่
รวมตัวกันนั่งเมาส์เมาส์มอยอย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะ ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
ถูกไหมฮะ อ่ะแล้วยังไงต่อ
อ่ะ อ้าวด้านที่สองด้านพนักงานค่ะอันนี้จะเป็นเรื่องของบุคคลละพนักงานทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบโดสก็คือสองเข็ม
หรือ
หรือไม่อย่างนั้นก็คือต้องเคยมีประวัติการติดเชื้อโควิดมาก่อนแล้วอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน
ก็คือเกินกว่าหนึ่งเดือนแต่ไม่เกินสามเดือนพูดง่ายๆแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
และ ให้มีการคัดกรองความเสี่ยงด้วยระบบไทยเซฟไทยอันนี้ก็คือการไปกรอกนั่นแหละน้องไบร์ท
ว่าตัวเองมีความเสี่ยงอะไรยังไงนะคะพนักงานต้องกรอกทุกวัน
ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไหมไปสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า และที่สำคัญสุดท้ายก็คือ
ต้องจัดหา เอ ที เค ให้พนักงานเพื่อตรวจทุกๆเจ็ดวันค่ะ
นี่ฮะ นอกเหนือจากนั้นก็คือให้ปฏิบัติการแบบ Universal Prevention
ใช่คือปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลนะคะงดรวมกลุ่มขณะปฏิบัติงาน
อืม
ระหว่างพักงดกินอาหารร่วมกันนี่ค่ะแล้วก็ต้องคิดเสมือนว่าคนรอบตัวเนี่ยติดโควิดคือเป็นขั้นสูงสุดเลยอันนี้ในส่วนของพนักงานนะคะ
แล้วลูกค้าล่ะ
ลูกค้าอันนี้เป็นด้านที่สามลูกค้าก็จะต้องคัดกรองความเสี่ยงก่อนเข้าร้านด้วยแพลตฟอร์มไทยเซฟไทยเช่นเดียวกันค่ะหรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันอื่นเดี๋ยวเขากำลังหารือกันอยู่ถ้าจะเข้าไปใช้บริการในกิจการเสี่ยงอย่างเช่นจะเข้าไปกินอาหารในร้านอาหารจะเข้าไปในร้านเสริมสวย
เข้า ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตจะไปตัดผมอย่างนี้นะคะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนครบโดสหรือมีประวัติการติดเชื้อมาก่อนช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน
อืม
หรือตรวจ เอ ที เค แล้วผลเป็นลบระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวัน
นี่แหละที่ผมตั้งประเด็นถามท่านผู้ชมตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยน้องไบร์ท แน่นอนว่าก็จะมีผู้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นกังวล อย่างที่มีข้อสังเกตเข้ามาว่า คือวัคซีนเนี่ย ก็อยากจะฉีด และถึงขนาดนี้ ถ้านึกย้อนกลับไป บุรีรัมย์เนี่ยมองการไกลนะ น้องไบร์ทจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เคยเป็นข่าวอ่ะ
ค่ะ
ที่บอกถ้าไม่ฉีดวัคซีนต่อไปจะเข้าไปร้านโน้นร้านนี้ไม่ได้สองสามเดือนแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ถึงวันนี้จะเอามาใช้กันจริงๆจังๆน้องไบร์ทคือถ้าไม่วัคซีนครบโดส เข้าไม่ได้
อืม
ถูกไหมฮะ ประเด็นก็คือว่าคนก็ตั้งคำถามว่าแล้ว ถ้าเขาอยากจะฉีดเขาได้เลยไหม อันนี้เนี่ยสำคัญข้อหนึ่ง ข้อที่สองคือ เอ ที เค เอ ที เค ตรวจทุกเจ็ดวันก็แปลว่าเจ็ดวันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอ่ะคิดซะว่าร้อยหนึ่งก็แล้วกันน้องไว้ ก็แปลว่าสัปดาห์ละร้อย
ค่ะ
ถ้าเป็นร้านอาหาร ภาระผู้ประกอบการก็ต้องหามาให้พนักงาน ถูกไหมฮะ ถ้าเป็นลูกค้า คนก็ต้อง เพราะคุณไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเนี่ย
อืม
กลุ่มเสี่ยงมาเข้าไปในร้านอาหารไม่ได้อยู่แล้วน้องไบร์ท
ก็จะไม่ได้ชุดตรวจฟรี
อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นประเด็นที่คือถ้าวิจารณ์แบบสุดโต่งเลยเนี่ย มันก็จะมองในไปในมุมว่า โอ้โห นี่คือความเหลื่อมล้ำทางสังคมเลย เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมา อันนี้ก็มุมสุดโต่งเนี่ยน้องไบร์ทแต่ขณะเดียวกันถ้าถามถึงความจำเป็น มันก็มีเหตุให้คิดวิเคราะห์ได้เหมือนกันแล้วแยกแยะออกมาเนี่ยน้องไบร์ทใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็เป็นเรื่องความปลอดภัยมันจะหยุดยั้งโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
อ่ะมันก็เป็นมุมมองแบบนี้ คือถ้าวัคซีนพร้อม เอ ที เค มี เรื่องอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบ นะ เราต้องติดตามดูกันต่อทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งน้องไบร์ท หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนี่ระดับการวิพากษ์วิจารณ์แบบจุดย่อย และจะมีคนปลอมใบตรวจ เอ ที เค ไหม
อ่า
ก็บอกฉันตรวจเองที่บ้านหรือจะไปตรวจที่ไหนฉันก็ทำออกมาแล้วก็ มันก็กลายเป็นว่าการบังคับที่เสมือนไม่ได้บังคับ
อืมอืม
คือบังคับใช้ไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ หรือ คิดไปอีกแบบหนึ่งเลย ปลอมใบฉีดวัคซีน
อืม
ซึ่งผมก็คิดว่าคงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยน้องไปเพราะอย่างน้อย มันจะมีหลักฐานเรื่องระบบหมอพร้อม
ค่ะ
หรือจะมีเป็นใบที่บางส่วนได้ออกมาถูกไหมฮะน้องไบร์ท ถามในมุมของผู้ประกอบการสักนิดหนึ่ง นายกสมาคมร้านอาหารไทยและสตรีทฟู้ดคุณประภัสสรรังสีโรจน์ ท่านบอกนะครับว่าผู้ประกอบการร้านอาหารภัตตาคารสตรีทฟู้ดที่มีเครือข่ายในกทมกับต่างจังหวัดนัดประชุมทางซูมกันวันมะรืนนี้ แปด กันยายน เพื่อสะท้อนปัญหา โดยสมาคมจะเสนอให้ฉีดวัคซีนให้กับพ่อครัวกับลูกจ้างต่างชาติที่ทำงานในร้านอาหารหรือโรงแรม ซึ่งพบว่าส่วนใหญ่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
ข้อเสนอจะส่งไปที่สบคโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกัน หารือในกลุ่มธุรกิจต่างๆแล้วอยากให้รัฐเนี่ยมีเวทีประชุมโดยตรงกับผู้ประกอบการเพื่อรับฟังปัญหาและเอาไปประมวลก่อนจะออกมาตรการ
อะไรออกมาก็ตามเนี่ยค่ะเพราะว่าหลายเรื่องที่ออกมาเนี่ยในทางปฏิบัติมันไม่ชัดว่ามันจะทำได้จริงหรือไม่
อืม
คือไม่อยากจะให้ออกมาตรการแบบลักษณะเหมาเข่งแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำได้ยาก
หรือกรณีการตรวจ เอ ที เค
อย่างเช่นที่บอกว่าต้องตรวจทุกๆเจ็ดวันเนี่ยค่ะราคาชุดตรวจก็ยังไม่เสถียรลูกค้าส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธที่จะตรวจ
โอ้โหคุณประภัสสรใช้คำไม่มีเสถียรภาพ
อืม
ราคาชุดตรวจไม่มีเสถียรภาพแปลว่าอะไรฮะ แปลว่ายังไม่นิ่ง
ค่ะ
หรือยังไง อ่ะ ขณะที่นายกสมาคมภัตตาคารไทยเนี่ยน้องไบร์ทคุณธนิวรรณกุลมงคล เมื่อวานนี้บอกนะครับว่าอยากรัฐบาลเนี่ยทำแผนที่ชัดเจนว่าหลังจากผ่าน สิบสี่ วันที่เริ่มมาระลอกนี้เนี่ยน้องไบร์ทตั้งแต่หนึ่งกันยาใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
รัฐบาลจะผ่อนคลายรูปแบบไหนออกมาอีกคืออยากจะให้มันชัดตรงนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการเขาสามารถวางแผนในการที่จะเดินหน้าธุรกิจต่อไปได้
อืม อ่ะ